ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะฮะ ก็ เนื่องจากว่ามีคนขอ สรุปคร่าวๆแบบ รวดเร็วนะฮะว่า ในบรรดาตัวที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้เจอเนี่ยมีตัวไหน โดดเด่นอะไรน่าปั้นอย่างไรยังไงโอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปแบบรวดเร็วนะฮะก็คือจะไม่ขอเจาะจงใดๆทั้งสิ้นเท่าไหร่แต่จะบอกว่าตัวไหนมันมีข้อดีอะไรยังไงก็แล้วกันเนาะ อ่ะ เปิดมาตัวอะไรตัวแรกโอเคโยชิโนะนะครับ ตัวนี้อยู่ใน role support นะครับก็เป็นตัวที่ เป็น support จะเรียกว่าประเภทแจกโล่กับ sup damage ก็ได้นะครับ โอเค เราไปดูกันก่อนเลยก็แล้วกัน <coughs> ที่หน้าตาดีหลักๆเนี่ยก็คือจะมีกลุ่มดาวที่4นะครับก็คือเวลาที่ตัวของโยชิโนะเนี่ย ใช้ skill 2นะครับปาไปที่พื้นถ้าหากว่า มี เพื่อนร่วมทีมเรานะครับหรือตัวเราเนี่ย เดินเข้าไปใน ดงกระสุนดง น้ำแข็งนั้นอ่ะจะได้โล่มานะครับ แค่นี้แหละ แล้วก็ C ไหนเนี่ย C 6นะครับ โยชิโนะเนี่ยจะให้ cri damage กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ cri rate เมื่อเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยโจมตีมอนที่ติดน้ำแข็งนะครับ อ่ะแค่นี้แหละชีวิตนี้ ชีวิตน้องก็จะอารมณ์ประมาณแค่นี้ครับ แล้วก็ข้อดีของน้องอีกอย่างนึงก็คือการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยเอื่อยเฉยเรียกว่าติด slow แหละจริงๆตัวของน้องเนี่ย ของเซิร์ฟก่อนเนี่ยสามารถทำให้มอนบางชนิดเนี่ยติดน้ำแข็งได้ก็คือติดแช่แข็งไปเลยแต่ปัจจุบันนี้ โดน nerf ไปแล้วเท่าที่ลอง test ดูนะตอนนี้ปาแล้วไม่ติดแช่แข็งแล้วนะครับ <coughs> โอเค ในส่วนของ โล่นะครับเดี๋ยวจะขอ แปะให้ดูนะครับนี่ก็คือเดินเข้าไป skill ครับก็จะได้โล่มาแค่นี้แหละ ส่วนไอ้ passive ที่เวลามอนติดน้ำแข็งเนี่ย แล้วให้เพื่อนร่วมทีไปก็จะได้ cri damage cri rate อะไรเพิ่มเนี่ยมันจะไปบวก กับปานของน้องนะครับ <coughs> ปานของน้องเนี่ย เวลาที่ เพื่อนร่วมทีมหรือเราเนี่ยโจมตี monster ที่ใส่แช่แข็งนะครับ ทีมเนี่ยจะได้ cri rate นะครับแค่นี้แหละจบโอเคปะ <coughs> อันนี้สรุปแบบมั่วๆย่อๆนะฮะต่อไปเป็นยูซุรุยาไมนะครับตัวนี้ก็เป็น The Best Support อันดับ2เนาะ ผมขอยกให้โยชิโนะเนี่ยอันดับ4นะครับ ปัจจุบันจริงๆมันเคยอันดับ3แต่ตอนนี้เป็นอันดับ4แล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวใครอันดับ3เดี๋ยวว่ากัน <coughs> อันนี้เป็นอันดับ2เนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็น support ประเภทลดเกราะนะฮะทำ damage เป็นธาตุลม ส่วนมากจะยืนใส่ skill แล้วก็จะออกไปจาก map จากสนามนะครับ <coughs> ถามว่าเป็น support ลดเกราะยังไงบ้างนะครับก็คืออย่างแรกก็คือ ใส่ gem ประเภทลดเกราะนะครับ ก็คือ Reduce Resistance ก็คือ Reduce ต้านทานนะครับ ของ Enemy 20% แต่อันนี้น่าจะลดแค่ธาตุลมหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ skill 2นะครับ มีอันนี้เหมือนกับเซิร์ฟเก่าก็คือ Reduce Defense Target 10% นะครับ ต่อฮิต ส่วนมากน่าจะ stack อยู่ที่ 5 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค น่าจะแค่นี้ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีกลุ่ม มันมี passive ที่ลดเกราะเพิ่มด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันไม่มีแล้ว ลาก่อน ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงเอาออกนะฮะ แต่ปัจจุบัน แต่มันก็ยังสามารถทำหน้าที่ลดเกราะได้อยู่ดีนะครับ โอเค อันนี้หลักๆนะครับ จริงๆ ในส่วนของปานนางเนี่ยก็ลดเกราะเหมือนกันนะฮะ <laughs> แล้วก็ทำให้เพื่อน teammate เนี่ยได้ damage เพิ่มอีก 30% แล้วก็มี moving speed อีก 10% ก็ถือว่าเป็นตัวสาย buff สายลดเกราะเพื่อนชนิดหน้าตาดีนะครับ ถึงจัดให้เป็นอันดับ2เนาะ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีปานประจำตัวก็ใส่ Demon King ได้ Demon King ก็ลดเกราะได้เหมือนกัน ช่วยด้วย ร่วมด้วยช่วยกันนะ คุรุมิก็เป็นตัว damage ประเภทยืน on field นะครับ เป็นตัวที่จะเรียกว่าทำ damage ได้ AOE ประมาณหนึ่ง แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่หลบ skill คู่ต่อสู้ง่ายนะครับ แล้วก็ยืน on field ง่ายนะครับ ก็จาก skill 3ที่เวลาใช้ skill เนี่ย จะไม่โดน damage ใดๆทั้งสิ้นนะครับทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นแล้วยืนสบาย แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วฮะ <laughs> หลักๆก็คือเล่นแล้วยืนสบาย เล่นง่ายแค่นั้นเนาะ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูในคลิปของนางนะฮะ ต่อไปเป็นคางูยะ เป็น DPS ประเภทใหม่นะฮะ เพราะว่าอันเก่าไม่มีอย่างนี้ เป็น DPS ที่แรงตาม Movie Speed Movement Speed นะครับ ส่วนมากทีมก็เลยจะดันไปทาง Movement Speed นะครับ พร้อมกับปาน ปานก็ดันไปทาง Movement Speed ซึ่ง Passive ก็ไปทาง Movement Speed แหละ <laughs> ก็คือแบบยิ่ง Movement Speed แรงเนี่ย ก็จะทำให้ skill เนี่ยมันแรงแค่นี้แหละ ก็คือเวลาวิ่งไว <coughs> วิ่งไวก็ skill ก็จะแรงไปด้วย แต่เท่าที่ลอง test แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแรงขึ้นมากเท่าที่ควรเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณโคโคมิเกนชินครับที่ฮิวแรงแล้ว damage ก็ไม่ได้แรงขึ้นเท่าไหร่ <laughs> โอเคปะก็แค่วิ่งเร็วเฉยๆ <coughs> แต่มันก็อาจจะแรง แต่ผมยังปั้นไม่สุดแค่นั้นนะครับ แค่นั้นแหละ โอเค มาต่อกันที่มานะนะครับ ร่างเป็น ชื่อมานากันหรือเปล่า <coughs> ร่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมานะร่างเกาะก็แล้วกัน เป็น DPS ที่ ทำ damage ได้ รวดเร็วที่สุดในเกมตอนนี้ครับ ก็คือตีเร็ว เป็นสายสับนะครับ ทั้งปานทั้งเจมเนี่ยส่วนมากจะเน้นไปทางตีเร็ว แล้วก็ damage สายฟ้า เป็นตัวที่เล่น combo แบบเมามันกดปุ่ม ตีรวดเร็ว <coughs> อันนี้ อะไรวะเนี่ยโอเค ถูกย่อๆง่ายๆครับ เน้นเร็วเน้นมัน เน้น combo สะใจ โอเค เราไปที่โอริกามิโทบิจิ ตัวนี้ อันเก่าเนี่ยก็เป็นกึ่ง damage กึ่ง sup แต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็น sup แล้วนะฮะ ก็ เป็น sup damage ธาตุไฟนะครับ หลักๆแล้วก็คือ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> หลักๆแล้วก็คือช่วยเพิ่ม damage ธาตุไฟเฉยๆแหละ ถ้าจะให้พูดว่ามันหน้าตาดียังไง ก็ เวลาใช้ skill เนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ติดไฟนะครับ แล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้ติด stun แค่นี้แหละ ตรง skill 3นางเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้ติด stun ซึ่งเป็นอะไรที่ช่วยให้มอนบางประเภทเนี่ยหยุดชะงัก แล้วก็ ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเราลุมสกรรมได้แบบ easy นะครับ ติดไฟด้วย ทำให้ มี damage ที่ต่อเนื่องนะฮะ โดยรวมๆแล้วก็แค่นี้ แค่นี้จริงๆ ขนาดปานนางก็ จะเรียกว่ายังไงดี ปานนางเนี่ยก็ยังช่วยให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเพิ่ม damage ไฟนะครับ แค่นั้น ก็ไม่มีอะไร ส่วนตัวแล้วให้ไปอยู่อันดับ3 จริงๆ หรือจะให้โยชิโนะอันดับ3แทนดีวะ จริงๆก็มีประโยชน์ตรงที่ stun ได้ จริงๆโยชิโนะมันเคยอันดับ3เพราะว่ามันแจกเกาะนะครับ ปัจจุบัน แต่จริงๆตอนนี้ก็ยังแจกเกาะได้ แต่แจกเกาะไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรจาก ภาคแรก โอเค ตัวต่อไปเป็นโคโทรินะครับ อันนี้ทำคลิปรีวิวแล้ว เป็นตัว damage ที่ทำได้ทั้งระยะใกล้ระยะไกล แล้วก็เป็นตัวที่อึด เน้นเลือด damage ก็มี ถือว่าหน้าตาดีในหมู่ DPS เหมือนกัน เอาเป็นว่า ใครที่เน้นตีเน้นฟาดเน้นเล่นที่การลักษณะการเล่นที่หลากหลายก็ ตัวนี้ก็ หน้าตาดีครับแค่นี้แหละ ต่อไปเป็นโทกะนะครับ ตัวเกือบรองสุดท้าย โทกะเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นสายชาร์จ damage ชาร์จแบบทำ one hit บอสอะไรตายได้นะครับ แต่ปัจจุบันโดน nerf เรียบร้อย อันนี้ก็ เป็นตัวฟรีตัวแรก แล้วก็ตามปกติของตัวฟรีตัวแรกครับ ก็คือ มันจะไม่เก่ง เนื่องจากว่า skill 3เนี่ยมันจะกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อ มี 20 พลังงานนะครับ แล้ว ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราใช้แค่ 20 เนี่ย มันก็จะปาไปแค่นี้ ซึ่ง อย่างที่บอกว่า มันไม่เก่งตรงนี้แหละ ซึ่งมันจะเก่งก็ต่อเมื่อ กูต้องนั่งตีครบ100เจริญพรจริงๆ <coughs> มันจะเก่งก็ต่อเมื่อพลังงานครบ100ครับ มันถึงจะปา skill ได้เต็ม จริงๆไอ้ skill เนี้ยเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเก็บพลังงานขนาดนี้ แต่พอมันต้องเก็บพลังงานขนาดนี้เนี่ย มันเลยไม่เก่ง แค่นี้แหละ ถูกแล้วเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าปั้น แต่ก็เล่นได้แค่นั้น ตัวสุดเกลือเกือบสุดท้ายครับ มิคุ ตัวนี้ เป็นตัวที่ถ้าจะให้ผมพูดก็คือ เป็นตัว healer ตัวเดียวในเกมตอนนี้ครับ ไม่มีวิธีใดๆที่จะ heal damage ได้นอกจากตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็ เวลาติดสถานะ burst เนี่ย ของ C6 เนี่ย จะเพิ่ม damage ให้เพื่อนด้วยนะครับ <coughs> หลักๆก็ เป็นตัว buff แล้วก็เป็นตัว heal นะครับ ถามว่า heal ยังไงก็มีทั้ง ก็ใช้ ulti นะครับ แค่นั้น <laughs> แล้วก็จะ heal แรงด้วยมั้งถ้าใส่ปานถ้าจะไม่ผิด ใส่ปานประจำตัว เพิ่ม damage เพิ่ม damage แล้วก็เวลาใส่ gem เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมเวลา heal อีก ก็หลักๆก็แค่นี้แหละครับ รู้สึกว่าจะมีลดเกราะด้วยที่ skill 2นะครับ ก็คือเวลา โดน skill นี้เข้าไปเนี่ยก็จะโดนขี้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับบอส ก็เป็นในหนึ่งตัวนะครับ เป็น best DPS เอ้ย best support นะครับ อันดับ1 ตัวสุดท้ายมานะร่างไม่มีเกราะ เป็น support ที่ เหมือนกับมานะร่างแรกก็แค่ เป็น support อะ <laughs> คือลักษณะการเล่นของน้องเนี่ยจะ อารมณ์คล้ายๆกับมานะร่างเกราะก็คือ มีลักษณะการเล่นที่ฉับไว รวดเร็ว ทันใจ โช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  เนี่ย โอ้โห skill อลังการรวดเร็วว่องไว แต่ติดอย่างเดียวก็คือน้องเป็น support ครับ จะเห็นว่ามอนมีสถานะสายฟ้าติดอยู่นะครับ ก็คือพวกมอนติดสถานะสายฟ้าเนี่ย ก็จะ โดน ก็จะส่งผลให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยหรือตัวเราที่เปลี่ยนออกนอกสนามเนี่ย buff damage ให้กับตัวอื่น อย่างเช่นC4 นะครับ ก็คือเวลาที่มอนติดสถานะสายฟ้าเมื่อกี้เนี่ย ตัว อะไรก็ตามที่เข้ามาในสนามเนี่ย จะได้คี damage เพิ่มตามจำนวน ตัวที่ติดสายฟ้าเมื่อกี้นะครับ คูณ 5% เข้าไป เป็นเวลา 10 วิ ก็เป็นตัว sup นะครับ เป็นตัวกึ่ง damage กึ่ง sup ก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว เริ่มต้น น่าจะมีแค่นี้มั้ง ตัวอื่นน่าจะไม่มี ไม่ใช่ตัวเริ่มต้นหรอก โอเค มา 13 นาที ไปไว มาไวไปไว มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วล่ะ น่าจะมีจากลาเร็ว
混ぜてほしい。